ช่วงอร่อยรอบโลกโดย Image Holiday เราอยู่กันที่มาเก๊า วันนี้คุณเอและคุณนิรุตขอพาคุณผู้ชม มาเดินเล่นที่สตรีทฟู้ดหมู่บ้านไทป้า เพื่อมาตามหาร้านร้านหนึ่งที่ชื่อว่าไซเกคาเฟ่เป็นร้านดังในย่านนี้ที่สำคัญยังได้รับการยอมรับจากมิชลินถึง 3 ปีซ้อนอีกด้วย แน่นอนว่ามีผู้คนมาต่อคิวกันซื้อยาวเหยียดเลยทีเดียวครับ รสชาติจะอร่อยแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
อันนี้เป็นหมูนะครับ เป็นหมูแล้วมีกาแฟ ถ้าเปรียบกันเหมือนกับร้านกาแฟเยาวราช เจ้าดังๆเก่าแก่ที่ คุณพ่อคุณปู่คุณตาจะชอบไปนั่งกินแล้วก็คุยกันตอนเช้า แล้วก็มีขนมปังจิ้มสังขยา เนี่ย เจ้านี้เก่าแก่คิวยาวมาก ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมง คนก็ยังแน่นอยู่ และเพิ่งจะถึงคิวเราเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาให้ท่านผู้ชมดูของจริงผมจะเห็นตามนี้ไม่มีอยู่ในเมนู ผมไม่มีอยู่ในเมนู
แปลว่าของปลอม ไม่ใช่
แปลว่าของจริง
เอาละไหนขอดูมั้ง
แต่ว่า อันนี้ที่เห็นเหลืองๆนี่ไม่ใช่ชีสนะเป็นไข่คน
นี่ original เลยคุณผู้ชม
ไข่คน
อันนี้ original เลยชื่อร้านไซเก คาเฟ่นะฮะคุณผู้ชมมาต้องสั่งแบบคุณนิรุตนี่เป็นหมูทอดที่มาเก๊าเนี่ยนิยมมากฮะ
เหมือนกับ pork chop อ่ะ
เอาห มูมาทอดหมู pork chop มาทอด
เนี่ยมัน pork chop ทอด
เนี่ยของผมไม่มีไข่นะ
อันนี้หมูเฉยๆ ก็เป็น pork chop เฉยๆ
ฮะอันนี
ก็มีมันเหมือนกั้นลักษณะเหมือนกัน
ฮะ แต่ถ้ามีโอกาสสั่งแบบนี้ก็อร่อยถ้าไม่ชอบไข่ก็แบบนี้นี่
เอาไข่ไหม
ไม่เป็นไรนี่มีมันผมไม่มีไข่แต่มีมัน
โอ้โห ผมก็มีมันนี่ไง
คุณผู้ชมดู นี่
pork chop ต้องติดมัน
คิวยาวมาก
ก็2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย
หมูรอนานมาก
เอาเนื้อเอาหมูก่อน
มา
หมูก็ทอดแห้ง
แต่ข้างในไม่ได้แบบแข็งนะฮะคุณผู้ชมนะเขานุ่มๆแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศ
ๆไม่นุ่มๆของจีน ขนมปังเขานี่ใหม่มาก ขนมปังเขานี่
ขนมปังอร่อยของคุณนิรุตเนี่ย50 เหรียญคุณผู้ชม
50 เหรียญก็ประมาณ200
นิดๆของผมนี่28ไม่มีไข่
ไม่วันผมกินแพงกว่าคุณนะ
ธรรมดา
โอ้ผมเสียใจ
ไม่เป็นไร
เอานี้คืนไปก่อน
เอานี้มาเอานี้มาหายใจ
เอาไปเลยให้ ถุงเปล่า <laughs> ให้เลย
โอ้โห
ให้เลย
คุณผู้ชมนี่คือแซนด์วิชแบบฉบับจีนที่ใช้เวลารอนานมากคุณผู้ชม
ผมให้พี่ไกด์เราชื่อพี่ปิ๊ปเปิ้ล
ครับ พี่เปิ้ลมาช่วย
มายืนรอ
ฮะเจ้าหน้าที่
บัตรคิว
ของลีลาวดีของอีลิทเรานะฮะมารอที่นี่มาช่วยกันรอ
เอาบัตรคิว
ข้างในนี่นุ่มๆนะ พระเอกก็คือขนมปังหมูทอดเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีพวกโกโก้มีชานะครับมีขนมตัวอื่นที่ทานคู่กัน นะครับถ้ามีโอกาส
นี่ไงชา
โอ้โหนี่เป็นคน เสกอะไรได้อย่างนั้นเสกเลยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
มาจากไซเกคาเฟ่อันนั้นเย็น
มันก็ นี
อันนั้นแบบเย็น
่แบบเย็นนะฮะอันนี้
อันนี้แบบร้อน
เป็นการยืนยันว่าเขาเปิดปี 1965 คุณผู้ชมฮะแฝงไว้ที่คอขวดเลยนี่ 1965กลิ่นถั่วหอมมาก
เป็นของหวาน
อ๋อเยิ้มๆอะไรเนี่ย
เป็นของหวาน ขนมปังทาเนยแล้วโรยด้วยถั่ว
หอมมากเลยอ่ะ โหหอม หอมถั่วคุณผู้ชมคือหอมแบบถั่วตัดเลยอ่ะ
ถั่วลิสง
ครับ
โรยมาเหมือนกับเนยถั่วแต่นี่เราก็ใช้ถั่วจริงๆมาเลย
อ๋อเอาใช้กลิ่นเนยถั่วอ๋อแล้วกลิ่นเนยถั่วใช่เลย
ใช่ มัมครับ
ครับโหอากาศเย็นมาก มาเจอขนมปังร้อนๆเนยถั่ว
เขาทานเนยถั่วแล้วก็แล้วที่เขา พิเศษกว่านั้นก็คือ เขามีถั่วลิสงป่นเขาไม่
เขามีขนมปังกรอบๆนะเอาเนยถั่วคลุกนะแล้วก็มีถั่วป่นคลุกไว้อีกโอ้โหดูดิ
มีถั่วลง ไปอีกที
อร่อยอร่อย
เนี่ยแบบโบราณ
โอ้ แบบไม่ได้ผ่านการอัดไอ้น้ำแบบเครื่องชงเอสเปรสโซ่แล้วนะนี่การ
ไม่มีเลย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 
ชงแบบดริฟนะฮะผ่านน้ำร้อนมาเลย กาแฟนี้ก็ต้องรอนะคุณผู้ชม
อ้าวเหรอ
ต้องรอนะแล้วนี่ก็ล้างแค้นอีกหนึ่งอัน
มาอีก กินเข้าไป
ข้างในที่เป็น ไส้ไข่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปหาคุณนุชก่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยว ยังอยู่นี่นะครับ
ยังดูอยู่
ยังอยู่นี่นะครับคุณผู้ชม
มันอร่อยทุกอย่างอะท่านผู้ชมเห็นร้านเล็กๆอย่างเงี้ย
เรายังวนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วกินข้างถนนอย่างเงี้ย วนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เอา
ดูดิ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้แบบผมใช่ไหม
ยัง
เลยไปสั่งแบบผมมาว่าผมบอกว่าอร่อยมาก
รู้สึกว่า นี่คือ คุณผู้ชมนี่คือตัวท็อป
ตัวท็อปเลย
นี่คือตัวท็อป50 เหรียญนะ
50 เหรียญ4 บาท 50คูณเอา5
ไข่เขานุ่มนิ่มมากอ่ะเมื่อกี้คุณนุชให้ชิมอ่ะข้างในนุ่มนิ่มมาก
บาทคูณแล้วกัน 250 อร่อยมาก
ครับ
แล้วนี่อะไร
นะฮะ อันนี้คือกาแฟที่รอมานานแสนนานกับเตาเมื่อกี้
นี่คือกาแฟโบราณใส่นมแบบสมัยก่อนเปิดฝาไหมเปิดฝาให้ดูไหมกินแบบมีฝาลำบากจับให้แน่นนะ
ขออนุญาตชิม เปิดฝาเปิดฝา เปิดฝา เดี๋ยว
จับให้แน่นนะ
โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชม
นี่ให้ท่านผู้ชมดูโหควันขโมง
ดู เขามีมาตรฐานนะฮะในการชงนะครับ มีการจับเวลาเรียบร้อยนะฮะไม่ใช่จะมาชงแล้วมากะกะเอามั่วๆชนหน่อย
ชนหน่อย
นี่คุณผู้ชมมาเก๊าคุณผู้ชมครับ เจ้าเบอร์เกอร์ในแบบฉบับ ของชาวมาเก๊านะฮะรสชาติเป็นเอเชียเป็นคนจีนเลยนะครับ มีอยู่หลายร้านทีเดียวนะฮะนี่คือไซเกคาเฟ่นะครับ ว่างแวะมาครับ ลองดูผ่านมาที่นี่ถ้าว่างเขามักจะหิว
ชื่อออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยไซเก
ไซเก
อย่าไปใสเก๋คือใสเก๋คือไล่ไอ้เก๋ไป แล้วก็ใสเก๋
เราไม่ไล่เราไม่ไล่คุณผู้ชมมาไซเกคาเฟ่
เราไซเก